สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับร้าน Tiger ink world จะมานะครับสอนวิธีการเคลียร์ซับหมึกของ Canon รุ่นนะครับ G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือใช้งานวิธีการเคลียร์เหมือนกันนะครับ เอารุ่นนี้เคลียร์ไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ สามารถเคลียร์หน้าเครื่องได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเราปิดเครื่องปกตินะครับ อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราให้เรากดปุ่ม power นะครับ ให้มีไฟเขียวติดนะครับ คือกดปุ่มนี้นะครับ ให้ไฟเขียวติดนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มมือยังคาปุ่ม power อยู่นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม stop นะครับ นะครับ ห้าครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยพร้อมกันครับ รอสักพักหนึ่งให้ไฟเขียวติดค้างนะครับ อันนี้คือการเข้า safe mode ของตัวเครื่อง เพื่อที่จะเข้าไปฟังก์ชันในการเคลียร์นะครับสำหรับเครื่องที่ขึ้นรหัส พี ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตัวนี้คือแก้ปัญหารหัส พี ศูนย์ เจ็ด ของตัวเครื่องนะครับอ่าพอไฟเขียวติดค้างนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เรากดปุ่มตรงนี้ครับ stop ห้าครั้งนะครับ ตัวนี้เข้าโปรแกรมเคลียร์นะครับ ห้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ อ่า ตอนนี้รอเครื่องพิมพ์ออกมานะครับ รอเครื่องพิมพ์ออกมาหนึ่งแผ่น จะมีกระดาษออกมาหนึ่งแผ่นนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นการเคลียร์โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ เคลียร์ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเฉพาะของรุ่นนี้ Canon นะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรม อ่า วันนี้ก็รอนิดนึงนะครับ รอเครื่องทำงาน อ่า ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานครับ อ่า ตัวนี้พิมพ์พิมพ์ออกมาแล้วครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ศูนย์ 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 เนาะ อันนี้ใส่แผ่นหนึ่งเข้าไปครับ เพื่อที่จะดู EEPROM คือจำนวนแผ่นของเรา วิธีการดู EEPROM ก็คือกดปุ่มเดิมนะครับ สามครั้ง ปุ่ม stop นะ สามครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ อ่า ตัวนี้จะพิมพ์ตัว EEPROM ของตัวเครื่องออกมานะครับ ว่าณตอนนี้สถานะของตัวที่เราเคลียร์เป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ รหัสตัวนี้ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ค่าต่างๆ จะมีจำนวนพิมพ์นะครับ ก็คือจำนวนแผ่นที่เราพิมพ์มาแล้วนะครับ ตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องครับ พอได้แล้วเราปิดเครื่องเลยนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการเคลียร์ไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้ได้กับ G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ G สามศูนย์หนึ่งศูนย์ G สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้เครื่องกำลังทำงาน วันนี้ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ ลองทำดูนะครับ